การผลิตปัญจขันธ์ ชื่ออื่น เจียวกู้หลาน เบญจขันธ์ โสมห้าใบ หญ้ามหัศจรรย์ สรรพคุณ ลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล บรรเทาไมเกรน วิธีใช้ ส่วนเหนือดินชงดื่มในรูปชา ปริมาณสารซาโปนินส่วนเหนือดินทั้งใบและต้น สามถึงสิบห้า กรัม น้ำหนักแห้ง หนึ่งร้อย กรัม ลำต้นเป็นเถาเลื้อยยาว สี่ถึงหก เมตร ใบเป็นใบประกอบมีขนปกคลุม มีใบย่อย สามถึงเจ็ด ใบ ดังภาพ ดอกตัวเมีย ดอกเป็นช่อสีขาว ดอกตัวผู้และดอกตัวเมียแยกกันคนละต้น ดังภาพ ผลและเมล็ด ผลขนาดเล็กสีดำ มีสามเมล็ด เปลือกหุ้มเมล็ดแข็ง อายุ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบห้า วัน หลังดอกบาน พันธุ์และการปลูก พันธุ์ทั่วไป พันธุ์สิบสองปันนา น้ำหนักสด สองพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนักแห้ง สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ สารซาโปนินรวม หกจุดศูนย์สี่ กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม พันธุ์อ่างขาง น้ำหนักสดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนักแห้ง สองร้อยสี่สิบหก กิโลกรัมต่อไร่ สารซาโปนินรวม สี่จุดห้าห้า กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม พันธุ์พื้นเมืองสันกำแพง น้ำหนักสดอยู่ที่ เจ็ดร้อยหก กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนักแห้งอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ สารซาโปนินรวม เจ็ดจุดศูนย์เก้า กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม พันธุ์แนะนำ เชียงรายหนึ่ง น้ำหนักสดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนักแห้ง สองร้อยสิบจุดห้า กิโลกรัมต่อไร่ สารซาโปนินรวม สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม พันธุ์เชียงรายสอง น้ำหนักสดอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนักแห้ง สองร้อยสี่สิบจุดสาม กิโลกรัมต่อไร่ สารซาโปนินรวม หกจุดห้าศูนย์ กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม พื้นที่ปลูกที่เหมาะสม พื้นที่ดอนและที่ลุ่ม มีการระบายน้ำดี ไม่มีน้ำท่วมขัง พื้นที่ปลูกควรอยู่สูงกว่า สามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล ดินมีความเป็นกรดด่าง ค่า พี เอช สี่จุดแปด ถึง เจ็ดจุดสาม หรือมีความเป็นกรดถึงด่างอ่อน ดินควรมีความอุดมสมบูรณ์สูง เนื้อดินไม่เหนียวจนเกินไป สภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิที่เหมาะสม คือ สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำฝนกระจายสม่ำเสมอ แต่ไม่เหมาะสมในพื้นที่ฝนตกชุก แหล่งน้ำ แหล่งน้ำสะอาด เช่น น้ำบาดาล น้ำบ่อหรือน้ำชลประทาน น้ำมีความเป็นกรดด่าง หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดศูนย์ หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีโลหะหนัก การปลูกปัญจขันธ์ในรอบปี ช่วงเดือนสิงหาคม เตรียมพื้นที่โรงเรือนและต้นกล้า ช่วงเดือนกันยายน ปลูก ดูแลและรักษาสี่เดือน ถึงเดือนมกราคม เก็บเกี่ยวรุ่นที่หนึ่ง เก็บใบเป็นโรคทิ้งใส่ปุ๋ยคอก ช่วงเดือนมีนาคม ดูแลรักษาอีกสี่เดือน เก็บเกี่ยวรุ่นที่สอง ช่วงพฤษภาคม ดังภาพ การเตรียมดินและการปลูก ไถตากดินและพรวนดิน ใส่ปูนขาวหรือโดโลไมต์เพื่อปรับสภาพความเป็นกรดด่างของดินให้เหมาะสม ระหว่าง หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดศูนย์ โดยหว่านให้ทั่วแปลงทิ้งไว้หนึ่งเดือนก่อนปลูก ควรปลูกในเดือนกันยายน สร้างโรงเรือนชั่วคราวคลุมด้วยพลาสติกใส ป้องกันแสง ยู วี และตะข่ายพรางแสง ด้านบน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกแปลงสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร กว้าง หนึ่ง เมตร ความยาวตามพื้นที่ เว้นช่องทางเดิน ห้าสิบ เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยคอกหรือมูลวัว อัตรา สองถึงสาม ตันต่อไร่ และขี้เถ้าแกลบเพื่อให้ดินร่วนซุย การเตรียมต้นกล้าโดยการปักชำ หนึ่ง ตัดกิ่งจากต้นแม่พันธุ์ยาว สิบ เซนติเมตร ให้มีข้อสองข้อ สอง ชำในถุงที่มีดิน ขี้เถ้าแกลบ ปุ๋ยคอก อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง สาม ดูแลในโรงเรือนพรางแสง รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย เมื่ออายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนำไปปลูกลงแปลง ดังภาพ การเตรียมต้นกล้าโดยการเพาะเมล็ด หนึ่ง แช่เมล็ดในน้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง วันก่อนเพาะ สอง หยอดเมล็ดในถาดหลุม หนึ่ง เมล็ดต่อหลุม เมื่ออายุ ยี่สิบ วัน ชำในถุงที่มีดิน ขี้เถ้าแกลบ ปุ๋ยคอก อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง สาม ดูแลในโรงเรือนพรางแสง รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย เมื่ออายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนำไปปลูกลงแปลง ดังภาพ ข้อดีและข้อเสียของการปลูกด้วยท่อนพันธุ์และเมล็ดพันธุ์ ปลูกด้วยท่อนพันธุ์ข้อดี หนึ่ง วิธีการปักชำง่ายสะดวก สอง ขยายพันธุ์จำนวนมากได้ ข้อเสีย หนึ่ง ต้นทุนการขนส่งต้นกล้าสูง สอง ต้นกล้าบอบช้ำง่ายจากการขนส่ง ปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ ข้อดี หนึ่ง ลดต้นทุนค่าขนส่งต้นกล้า สอง ลดความเสียหายของต้นกล้า ข้อเสีย หนึ่ง เมล็ดพันธุ์มีจำกัด สอง ต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์สูง ขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูก เตรียมแปลงปลูกขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ความยาว ห้าถึงสิบ เมตร เว้นช่องทางเดินระหว่างแปลง ศูนย์จุดห้า เมตร ใส่ปุ๋ยมูลวัวและขี้เถ้าแกลบอย่างละ สอง กิโลกรัมต่อแปลง ใช้จอบสับดินคลุกเคล้าให้ทั่ว รดน้ำทิ้งไว้ก่อนปลูก หนึ่ง วัน คลุมแปลงด้วยฟางข้าวเพื่อรักษาความชื้นและป้องกันวัชพืช ปลูกแบบสลับฟันปลา ระยะปลูกระหว่างต้น คูณระหว่างแถว ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร ดังภาพ ทำค้างไม้ไผ่ความสูงจากพื้น หนึ่งถึงหนึ่งจุดสองห้า เมตร เพื่อให้เถาเลื้อย ในการทำค้างไม้ไผ่ ไม่จำเป็นต้องใช้ตาข่ายขึง จะทำให้ยากต่อการเก็บเกี่ยว ค้างไม้ไผ่ช่วยพยุงลำต้น ต้นเจริญเติบโตไปตามค้าง ดังภาพ การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา การดูแลรักษา ในช่วงแรกหลังปลูก ให้น้ำวันเว้นวัน จากนั้นให้ตามสภาพความชื้นของดิน อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง ปัญจขันธ์ไวต่อสารเคมีทุกชนิด ไม่ควรพ่นสารกำจัดวัชพืช การใส่ปุ๋ยเมื่อปัญจขันธ์อายุ สอง เดือนหลังปลูก และ สอง เดือนหลังตัดครั้งที่หนึ่ง ตามคำแนะนำคือ ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบสี่ กิโลกรัม สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ สี่ กิโลกรัม และ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี หลังเก็บเกี่ยวต้นเมื่ออายุ สี่ เดือนหลังปลูก เก็บเศษพืชออกจากแปลง ใส่ปุ๋ยอีกครั้งเพื่อให้แตกยอดใหม่ หนึ่งปีปลูกหนึ่งครั้ง เก็บเกี่ยวได้สองครั้ง จึงรื้อแปลงแล้วปลูกใหม่ ข้อควรระวังหากใส่ปุ๋ยมากเกินไป จะทำให้ใบเหลือง โรคและแมลงศัตรูปัญจขันธ์ โรคใบและต้นเน่า อาการโคนต้นเน่าใบเหี่ยว ดังภาพ แมลงด้วงเต่าแตง การเข้าทำลาย กัดกินใบโดยเฉพาะใบแก่ การป้องกันกำจัด จับตัวเต็มวัยไปทำลายนอกโรงเรือน และกำจัดตัวอ่อนที่อยู่ในดิน ไม่ควรพ่นสารเคมีเพราะจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค การเก็บเกี่ยว การปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยวและการแปรรูป การเก็บเกี่ยวปัญจขันธ์ หนึ่ง ตัดต้นความสูง สามสิบ เซนติเมตรจากพื้น สอง เก็บรวบต้นไว้บนค้างไม้ไผ่ สาม เก็บใบไม่สมบูรณ์ทิ้ง สี่ ดูแลต้นต่อเพื่อให้แตกใหม่ ขั้นตอนการแปรรูปชาสมุนไพรปัญจขันธ์ หนึ่ง ตัดต้นที่มีอายุ สี่ เดือน สอง ล้าง ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ หั่น สาม อบ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส นาน หกถึงแปด ชั่วโมง ความชื้น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ สี่ เก็บในถุงพลาสติก สภาพการเก็บรักษาที่เหมาะสมหลังอบแห้ง หนึ่ง เก็บในถุงพลาสติกสองชั้น สอง เก็บบนชั้นวางที่อุณหภูมิห้อง การนำไปใช้ประโยชน์ สามารถนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรปัญจขันธ์ ได้แก่ หนึ่ง บดบรรจุซอง เป็นเครื่องดื่มชาสมุนไพร สอง ชงดื่มแบบชาโดยไม่บด สาม บดเป็นผงละเอียด บรรจุแคปซูล รับประทาน มาตรฐานยาสมุนไพร ตำรามาตรฐานยาสมุนไพรไทย ปริมาณสูงสุดที่ยอมรับได้ดังนี้ สารหนูไม่เกิน สี่ พี พี เอ็ม แคดเมียมไม่เกิน ศูนย์จุดสาม พี พี เอ็ม ตะกั่วไม่เกิน สิบ พี พี เอ็ม มาตรฐานของสมุนไพรในตำรามาตรฐานยาสมุนไพรไทย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อกำหนดมาตรฐานส่วนเหนือดินปัญจขันธ์ ปริมาณสิ่งแปลกปลอมไม่เกิน สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก ปริมาณความชื้นไม่เกิน แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก ปริมาณเถารวมไม่เกิน สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก ปริมาณสารสกัดชนิดหยาบของซาโปนินรวมไม่น้อยกว่า แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก ปริมาณกิปิโนไซด์รวมไม่น้อยกว่า สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ ผลอายุ แปดสิบถึงแปดสิบห้า วันหลังดอกบาน หนึ่งผลมีสามเมล็ด ดังภาพ การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวในฤดูกาลมีนาคม ต้นอายุเกิน สี่ เดือน เมื่อได้รับอากาศเย็นจะออกดอก และติดผล เก็บเมื่อผลอายุ แปดสิบถึงแปดสิบห้า วันหลังดอกบาน ผึ่งเมล็ดพันธุ์ให้แห้งในที่ร่มและสะอาดนาน เจ็ด วัน กระเทาะเปลือกนอกผลทิ้ง รวบรวมเมล็ดสีน้ำตาลที่อยู่ในผล เก็บในตู้เย็นชั้นวางปกติอุณหภูมิ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ไม่ควรเก็บเมล็ดพันธุ์ข้ามปี เพราะทำให้ความงอกลดลง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหน่วยงานดังนี้ พันธุ์การให้ปุ๋ย การให้น้ำ และการดูแลรักษา สถาบันวิจัยพืชสวน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ แปด สี่ ถึง ห้า โรคแมลงศัตรูพืชและวัชพืช ศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงราย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์